ซินแสเป็นตัวปัญหาในงานสร้างบ้านจริงหรือไม่นะครับ ผมจะตอบคำถามข้อนี้ก็คือมีทั้งจริงและไม่จริง ถ้าซินแสเข้ามาในจังหวะเวลาที่ถูกต้องอ่ะปัญหาในงานก่อสร้างก็จะไม่มี การดำเนินการก็จะไม่ติดขัดอะไร แต่สิ่งที่ผมเคยเจอมาก็คือเจ้าของบ้านมักจะให้ซินแสมาดูฮวงจุ้ย หลังจากที่ได้เริ่มดำเนินการบางอย่างไปแล้ว เช่นน้องสถาปนิกเขียนแบบทำแบบเสร็จเรียบร้อยเอาไปให้ซินแสดูซินแสแก้มาสถาปนิกได้รับแก้ไขมาอ้าวกูต้องมานั่งเขียนแบบใหม่ อันนี้ก็จะเสียเวลาในเรื่องของงานแบบบางรายหนักกว่านั้นที่ผมเคยเจอก็คือบ้านกำลังสร้างก่อสร้างไปละขึ้นชั้น 1 ชั้น 2กำลังก่อกำแพงกำลังอะไร เอาซินแสเข้ามาซินแสคนแรกมาต่างแก้นู่นแก้นี่ทุบรื้ออ้าวช่างก็ปวดหัว น้องสถาปนิกที่ทำแบบก็ปวดหัว ยังไม่พอซินแสคนที่ 1 ผ่านไปเอาซินแสคนที่ 2 คนที่ 3 เข้ามาซินแสที่เข้ามาในโครงการนี้ 3 คนแก้ไม่เหมือนกันสักคนมันเลยทำให้บ้านหลังนี้ล่าช้าไปถึงประมาณ 3 ปี เจ้าของก็สับสนอ่ะไม่รู้จะฟังซินแสคนไหนเอาซินแสมา 3 คนพูดไม่เหมือนกันสักคน เพราะฉะนั้นเจ้าของบ้านที่ต้องการให้ซินแสมาดูฮวงจุ้ยเอาตั้งแต่ขั้นตอนนี้เลย น้องสถาปนิกเขียนแบบแปลนมาให้ปุ๊บเอาแบบแปลนพวกนี้ส่งให้ซินแสไปเลยซินแสที่เป็นซินแสของจริงที่เขาทำงานเขาดูแบบแปลนเขาก็จะรู้ละว่าตรงนี้เขาจะแก้อะไรต่างๆคอมเมนต์ตรงนู้นตรงนี้อะไรมาเนี่ยเขาก็จะเสร็จมาตั้งแต่ที่ขั้นตอนที่การวางแปลนนี้เลย บ้านก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับเพราะฉะนั้นซินแสเนี่ยถ้าเข้ามาผิดจังหวะเวลามันอาจจะทำให้โครงการบ้านของท่านมีปัญหาได้ครับ